ตะวันตกเฉียงใต้ไปยังถนนหมายเลข 402
พ่อหนูจะมา
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
ทำไมมันนานจังเลย
อ้าว
ว้าว ได้ นี่ดูนี่
ยังไงอร่อยไหมครับน้องกะเพรา
หนูจะกินอันนี้เอง
เฮ้ยแล้วพ่อจะกินอะไรอ่ะ
แป๊บนึง
พี่ขิงเบาๆนะคะ พี่ขิง
ค่ะ
มันจะอ้วนใหญ่แล้วนะคะ
เขาบอกว่าถ้ากินไข่ต้มอ่ะ จะ
ไปกินเด็ดเดี๋ยวเราพาย่าจะเดินอีกไหมเดี๋ยวให้เดินไปถึงสารสินเลยเอาไหม ฮะ
นี่ไม่ชีสด้วย นี่ไม่ชีสด้วย
งั้นเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวเราไปเดินกัน
อร่อยจริงได้นะเพราะมีสองอัน เรื่องของคนจะกิน อ้าวของเราแท่งยาวเท่าเนี่ย ปูอา
ไม้ละเท่าไหร่
10 บาท
ไม่แพงเนาะ กินมากินตั้งแต่ภูเก็ตอะนึกว่าไม้ละ15นี่60 บาทดู60 บาทเลย
ว้ายมัน
ไก่ก็ ไม้ละ30 บาทมี4น่อง ก็ตกน่องละ7 บาท 50 ตังค์ ก็ไม่แพง เราน่าจะมานอนแถวนี้ เอาจอบมาอันนึง โน่นเราไปนู่นหรือเปล่าเนี่ย ถกขาเกงขึ้นสิลูก เออถกขาเกงกันหน้านั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเอา นี่รอยเท้ามีรอยเท้าด้วย เดี๋ยวรอพี่หญิงก่อน เดี๋ยวรอกระโดดนะเดี๋ยวรอกระโดดด้วยกัน โอ้เผาเปียกหมดแล้วน่ะ
โอเคอย่างนี้พร้อมแล้วใช่ เล่นจริงเราขึ้น กินได้ทุกอย่าง
โอ้เป็นเด็กดีมากเลย
อ่ะ ไหนกินยางร้อยบ่ดูดิ
ไม่ได้
เนี่ย
เอาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เออกินได้ทุกอย่างอ่ะ
โอ้กินได้ทุกอย่าง
เออ
เป็นคำตอบที่โอ้โห
เออ
แต่ลูกค้าน่ารักมากนะ ไม่มีคำแบบว่าปฏิเสธเลยนะคะ ได้หมดค่ะให้แบบว่าให้สนุกอย่างเดียว
เป็นคำตอบที่สุดยอดมากเลย
ใช่ค่ะ แบบน่ารักมากเลยลูกค้าคนนี้
ก็อย่าไปด่าแม่ค้าทีหลังนะ
จริงใจดัง
ลูก
เท่าไหร่ ไป พอหรือเปล่าเนี่ย
ใส่ช็อกโกแลตนะคะ ชาเขียว
หนูไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะหนูกินแบบเปล่าๆค่ะ
เล่นน้ำทะเลนั่งตูดดำมาแล้วนะตูดเปียกตูดดำมาแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ
อืม
15 15 30 45ค่ะลูก
อันนี้อ่ะโอเค
เดี๋ยวทอน5 บาทนะคะ
รอ
ทอน5 บาทนะคะ
อืม
ค่ะ
4 อัน 45 บาท อืม
แกดู โอ้ my god โอ้ my god
อืม ไปซื้อลูกชิ้นมาเพิ่มเลยเหรอเนี่ยน้องกะเพรา
มะนาวมาแล้วมะนาว
เอามะนาวไง